สนับสนุนโดย เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดโลกอสังหากับผมพิชิตเหมือดไทยสงฆ์ครับสัปดาห์นี้ครับทางรายการมีความเคลื่อนไหวนะครับในส่วนของธุรกิจอสังหามาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยครับซึ่งล่าสุดทางด้านบริษัท เอ พี Thailand จำกัดมหาชนครับก็ได้ออกมาเผยถึงกลยุทธ์ในส่วนของครึ่งปีหลังปีนี้ครับพร้อมกับส่งแคมเปญเด็ดชื่อว่าแคมเปญ เอ พี Live More ครับซึ่งถือว่าจะเป็นอีกหนึ่งในการต่อยอดสร้างการรับรู้ในช่วงปลายปีนี้ครับซึ่งรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมภาพบรรยากาศภายในงานพร้อมบทสัมภาษณ์ของผู้บริหารค่ายนี้กันเลยครับ
คือได้เจอเพื่อนใหม่ๆ มีเรื่องให้ตื่นเต้นทุกวัน แล้วก็มีวิวดีๆให้ดู พบชีวิตที่ทำได้มากกว่าในงาน Live More Condo สิบห้าถึงสิบแปด สิงหาคมนี้ที่สยามพารากอน พร้อมปล่อยโครงการใหม่และข้อเสนอพิเศษจาก เอ พี
ซึ่งอันนี้ก็จะเห็นว่ากลุ่มเป้าหมายชัดเจนนะครับ แล้วก็การใช้ชีวิตจะเป็นการแชร์นะครับ เราเรียกว่าเป็น be more นะครับ ก็คือว่าได้แชร์ได้เป็นอะไรในสิ่งที่ตัวเองเป็นได้มากกว่า
งานนี้ค่ะก็จัดโดยบริษัท เอ พี Thailand จำกัดมหาชนนะคะ ซึ่งก็เป็นผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ระดับต้นๆของไทยนะคะ ก็มีโครงการหลากหลายรูปแบบ สามารถตอบโจทย์ได้ทุก segment ทุกความต้องการของลูกค้าทุกกลุ่มเลยนะคะ นอกจากเรื่องของการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์แล้ว เอ พี ก็ไม่หยุดนิ่งนะคะ ที่จะสร้างสรรค์คิดค้นแคมเปญดีๆสำหรับลูกค้า อย่างเช่น เอ พี Live More ที่เราจะมาทราบรายละเอียดกันในวันนี้นะคะ
เมื่อปีที่แล้วเราก็ได้ทำการแนะนำตัวเองออกไปด้วยการเปลี่ยนโลโก้นะครับ การทำแคมเปญแนะนำตัวเองไป
ค่ะ
สำหรับปีนี้เนี่ยเราก็พร้อมแล้วนะครับ ที่เราจะกลับมาเล่าว่าไอ้แนวคิดใหม่ที่เราพูดถึงนี้เนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ ซึ่งวันนี้เองเนี่ยเราก็เริ่มที่จะมีสินค้าที่ถูกสร้างขึ้นมาจากแนวคิดวิธีการทำธุรกิจใหม่ออกมาแล้วนะครับ แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นตัวบ้านบ้านเดี่ยวหรือว่าตัวคอนโดมิเนียมนะครับ ซึ่งสินค้าเหล่านี้เนี่ยได้มีการศึกษาแล้วก็ ทำวิจัยกับลูกค้าเพื่อเอาความต้องการทั้งปัจจุบัน แล้วก็ความต้องการอนาคตเนี่ยเอามาใช้ประกอบกับการดีไซน์สินค้านะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็เห็นผลว่าได้รับ ความการตอบรับของลูกค้าค่อนข้างดีนะครับ เราพร้อมแล้วที่จะ ให้ทุกคนได้ประสบการณ์นะครับ จากปีต้นปีแรกเนี่ยทุกคนได้เห็นประสบการณ์หลายท่านเนี่ยได้ไปเยี่ยมโครงการบ้านเดี่ยวโซลนะครับ ที่เราเกิดจากแนวคิดการทำสินค้าใหม่นะครับ แล้วก็เราเพิ่ง launch ตัว Rhythm สุขุมวิท สี่สิบสอง ไปนะครับ ผลตอบรับก็ค่อนข้างดีมากนะครับ แล้วก็ตัวนี้เองเนี่ยก็เป็นอันหนึ่งที่เราพร้อมที่จะ มาเล่าให้ฟังนะครับว่าเป็นยังไงผ่านสื่อต่างๆ ให้กับลูกค้าได้ฟังนะครับ เรื่อง Security เนี่ยก็ถือว่าเป็นเป็นจุดหนึ่งที่สำคัญของลูกบ้านของเราเลยที่ที่ต้องการที่จะ ได้บ้านที่ค่อนข้างมีการดูแลอย่างดีนะครับ ซึ่งโครงการ เอ พี นอกเหนือจากการที่จะทำเรื่องของ Double Access เรื่องของ Security กล้อง ซี ซี ที วี แล้วเนี่ยนะครับ เรายังได้ ความร่วมมืออย่างดีนะครับ จากบริษัทเมืองไทยประกันภัยนะครับ ที่ ช่วยดูแลว่าถ้าเกิดมันเกิดเหตุที่สุดวิสัยจริงๆนะครับ คอมพิวเตอร์หายที่อยู่ในบ้านนะครับ ก็สามารถที่จะ เคลมได้นะครับ
เคลมได้เหรอ
ใช่นะครับ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ทาง เอ พี เนี่ยให้กับบ้านแนวราบนะครับ
ค่ะ
เรามีบ้านเดี่ยวคอนโดทาวน์เฮาส์ครอบคลุม target ตั้งแต่คอนโดราคาประมาณร้อยล้านไปถึงคอนโดราคาประมาณสองล้านนะครับ เพราะฉะนั้นคือเรามี
ค่ะ
target ค่อนข้างครบ ในการที่เราจะสื่อสารให้เห็นตรงนี้เนี่ยเราก็เลยแบ่งกลุ่มเป้ากลุ่มการทำการสื่อสารตัวนี้เราแบ่งกลุ่มเป้าหมายเป็นสามกลุ่ม นะครับ กลุ่มแรกเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่อยู่อาศัยคอนโด เป็นกลุ่มของคนที่กำลังอายุประมาณสักยี่สิบห้าสามสิบกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวใช้ชีวิตตัวส่วนใหญ่เนี่ยออกไปเผชิญโลกเพื่อรู้จักตัวเองนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มหนึ่งนะครับ เป็นกลุ่มที่อยู่อาศัยในคอนโดนะครับ ขณะที่กลุ่มที่สองเนี่ยเริ่มมีอายุแล้ว เริ่มพบตัวเองแล้ว เริ่มใช้ชีวิตอยู่ มีเริ่มมีคู่นะครับ มีแฟน มีการแบ่งปันเวลากันอะไรพวกนี้ก็จะเป็นเรื่องของที่เราจะ represent เป็นเป็นกลุ่มเป้าหมายของ Townhouse นะครับ อันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นกลุ่มที่มีครอบครัว มีลูกนะครับ มีการอยู่หลายๆ generation อยู่ในบ้านเดียวกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว represent บ้านเดี่ยวนะครับ
ค่ะ
พอพอเราได้กลุ่มเป้าหมายเหล่านี้แล้วเนี่ยเราก็มาเริ่มวางแผนเรื่องของการทำการสื่อสาร ซึ่งสามกลุ่มเป้าหมายนี้เราจะเริ่มจากกลุ่ม Townhouse ก่อนเลยนะครับ เราจะจัดอีเวนต์ ซึ่งเวลาที่เราทำ Townhouse เนี่ยจะเป็นคนที่อยากอยู่อาศัย บ้านแล้วมีคู่มีอะไรพวกนี้นะครับ เราไปจัดที่เซ็นทรัลเวิลด์
ค่ะ
ไม่ใช่ขอโทษที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ
อ่าเซ็นทรัลลาดพร้าว
ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวเนี่ยวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม นะครับ อันนี้เราจะจัดอีเวนต์ครั้งแรกนะครับ แล้วก็ครั้งที่สองเนี่ยเราจะจัดของคอนโดนะครับ คอนโดเนี่ยต้องจัดอยู่ติดรถไฟฟ้าแน่ๆ ถูกไหมครับ ก็ต้องมาจัดที่สยามพารากอนนี่แหละ เดี๋ยวกลับมาที่สยามพารากอนอีกทีหนึ่งวันที่ สิบห้า ถึง สิบแปด สิงหานะครับ
ค่ะ
เราจะจัดอีเวนต์ที่นี่อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็สุดท้ายปิดท้ายด้วยแคมเปญของ พี่ใหญ่นะครับ คือบ้านเดี่ยวนะครับ บ้านเดี่ยวนี่เราจะกลับไปจัดที่เซ็นทรัลลาดพร้าวอีกทีวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า กันยา แต่ว่าสิ่งที่เราต้องการคือเราต้องการสร้างประสบการณ์
ค่ะ
ให้คนเนี่ยได้รู้ว่าการอยู่ เอ พี เป็นยังไงบ้างนะครับมันเป็นเรื่องของ
อืม
experience นะครับ มันก็เลยเป็นที่มาของข้างหลังนี้นะครับ ที่จะเห็นดาราหลายๆคนนะครับ ที่แสดงอยู่นะครับ เดี๋ยวคงเล่าต่อนะครับ ครึ่งปีหลังเนี่ย ครึ่งปีหลังนี่คือหกเดือนถูกไหมครับ หกเดือนนี้เราจะเปิดอีก สิบหก โครงการ
อืม
นะครับ ซึ่ง เอ่อ value ทั้งหมดที่เรากำลังจะเปิดเนี่ยประมาณสัก หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านนะครับ ที่เรากำลังจะเปิดทั้งหมด นี่คือโครงการใหม่ที่จะเปิดนะครับ แล้วก็ เอ่อเป็นตัวที่จะผลักดันนะครับ ที่เราจะต้องดันยอดขายของเราเนี่ยที่จะให้ได้ที่ สองหมื่นสองพัน ล้าน
ค่ะ
ภายในปีนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นก็คือว่าถ้ามองตลอดทั้งปีแล้วเนี่ยก็คือ ยี่สิบห้า โครงการด้วยกัน
ยี่สิบห้า โครงการครับ
นะคะ
ยี่สิบห้า โครงการเนี่ยก็จะเป็นมีประกอบกันนะครับ เป็นคอนโดเนี่ยนะครับ คอนโดเจ็ดนะครับ เป็นทาวน์เฮาส์สิบสาม เป็นบ้านเดี่ยวห้านะครับ ก็เรามีการวางแผนไว้อย่างครบวงจรนะครับ เริ่มจากการสร้างการรับรู้ผ่านทางสื่อโฆษณาในช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในสื่อโฆษณาทางทีวี สิ่งพิมพ์ต่างๆ หรือแม้กระทั่งบนรถไฟฟ้าต่างๆนะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราจะสร้างเรื่องของการประสบการณ์กับการอยู่อาศัยในบ้าน เอ พี นะครับ โดยที่เราจะทำตัวนี้ผ่านทาง ละครซิทคอมนะครับ ที่นำแสดงโดยคุณเป้อารักษ์กับคุณป๊อตโมเดิร์นด็อกนะครับ ที่จะมานำเสนอจำลองวิธีการอยู่อาศัยในบ้านของเราทั้งคอนโดบ้านเดี่ยวและทาวน์เฮาส์นะครับ ให้ทุกท่านได้ดูผ่านความสนุกสนานนะครับของละครนะครับ อันอันสุดท้ายก็คือว่าเมื่อดูละครแล้วอยากจะได้สัมผัสกับบ้านจริงๆเนี่ยนะครับ ก็สามารถไปเยี่ยมชมโครงการต่างๆของเราได้ที่อีเวนต์ของเราที่จะจัดนะครับ ในเดือนกรกฎาคมจะเป็นของทาวน์เฮาส์นะครับ ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ ในเดือน สิงหาจะเป็นของคอนโดที่พารากอนนะครับ แล้วก็ ในเดือนกันยาจะเป็นของบ้านเดี่ยวที่เซ็นทรัลลาดพร้าวครับ แคมเปญนี้ชื่อว่าแคมเปญ Live More นะครับ ที่มาจากความคิดของเราว่า เอ พี เนี่ยเราคิดและสร้างเพื่อชีวิตที่มากกว่านะครับ ก็คือเรื่องชีวิตที่มากกว่าก็คือการได้ใช้ชีวิตกับที่อยู่อาศัยได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ สำหรับแคมเปญนี้เราเตรียมงบลงทุนไว้ สองร้อยห้าสิบ ล้านบาทครับ เราข้อแรกเลยคือเราต้องเพิ่มเรื่องของ awareness ของ เอ พี นะครับ ให้สูงขึ้นนะครับ แล้วก็ ในทางอ้อมเลยเนี่ยก็คือเราจะได้ยอดขายที่เพิ่มขึ้นครับ Rebranding ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เราทำเมื่อตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับเราได้ awareness ที่เพิ่มขึ้นประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ยอดขายของเราก็ค่อนข้างคงที่นะครับแล้วก็เรื่องของการตัดสินใจซื้อด้วยความเป็น เอ พี ก็สูงขึ้นครับ เราจะมีโครงการที่เปิดตัวอีกทั้งหมด สิบหก โครงการนะครับเป็นบ้านเดี่ยว สี่ โครงการนะครับเป็นทาวน์เฮาส์ เก้า นะครับแล้วก็เป็นคอนโดอีก สาม โครงการครับปีนี้เรามีเป้าหมายทำยอดขายอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน ล้านนะครับก็ตอนนี้หมดครึ่งปีแรกที่เราทำไปเราน่าจะปิดอยู่ที่ประมาณ แปดพัน ล้านครับมีหลายอย่างนะครับทั้งในแง่ของการทำสื่อโฆษณาเพื่อสร้างการรับรู้นะครับเรื่องของการเปิดตัวโครงการใหม่นะครับเรื่องของการทำโปรโมชั่นต่างๆที่ไซต์นะครับแล้วก็เรื่องของการ บอกต่อครับ ปัจจัยบวกผมว่าเป็นเรื่องของจำนวนประชากรที่ยังไงก็เพิ่มขึ้นนะครับการขยายตัวของเมืองนะครับมีคนย้ายเข้ามาอยู่ในเมืองเยอะขึ้นซึ่งก็เป็นตลาดของ เอ พี นะครับปัจจัยที่มีจุดเสี่ยงต่อตลาดอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็คือเรื่องของเศรษฐกิจนะครับสภาพเศรษฐกิจโดยรวมนะครับที่ถ้าเศรษฐกิจดีอสังหาก็จะดีด้วยครับสำหรับในตลาดที่ เอ พี เราอยู่เนี่ยเราถือว่า segment ยังค่อนข้างที่จะเติบโตอย่างมั่นคงนะครับไม่ว่าจะเป็นคอนโดนะครับระดับ Mid End นะครับตั้งแต่ประมาณสัก ห้า ล้านขึ้นไปนะครับหรือคอนโดที่อยู่ในช่วงประมาณสัก สอง ล้านถึง สาม ล้านในนี้ยังดีอยู่ ทาวน์เฮาส์ก็ยังใช้ได้นะครับแล้วก็บ้านเดี่ยวก็ได้รับการตอบรับที่ดีขึ้นของ เอ พี ครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยด้วยแคมเปญ Live More เนี่ยเรามีการที่ทำให้ทุกท่านเนี่ยได้มีประสบการณ์กับบ้าน เอ พี นะครับก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะครับให้เข้าไปชม ซิทคอมของเรานะครับใน YouTube นะครับหรือว่าจะเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ พี ไทย ดอท คอม สแลช ลีฟมอร์ นะครับก็จะได้ดูละคร episode ต่างๆของเราที่จะออกทุกๆอาทิตย์นะครับทุกๆวันพฤหัสตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้เป็นต้นไปครับ
มากกว่านี้จะดีแค่ไหน ถ้าอยากจะรู้แค่เดินออกไป ออกไปเพื่อพบและสัมผัสเรื่องราวใหม่ๆที่ยังอะไรอะไรอีกมากมาย มากกว่าสิ่งไหน คือเราได้อยู่ด้วยกัน มากขึ้นทุกวัน ผูกพันทุกๆนาที มันมากมายกว่านั้นถ้าเราสองคนได้แบ่งปันสิ่งที่ดี ให้ฝันที่มีเกิดขึ้นสักทีเธอนะ ให้ฝันดีๆเกิดขึ้นสักทีเธอจ้า
ครับท่านผู้ชมเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งแคมเปญเด็ดในส่วนของค่าย เอ พี ครับที่พร้อมส่งบุกตลาดในครึ่งปีหลังปีนี้ครับสำหรับช่วงหน้าครับเรามีอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวครับในส่วนของธุรกิจอสังหามาฝากอีกเช่นเคยครับสำหรับช่วงนี้พักชมโฆษณาสักครู่ครับ
บี วัน จัดใหญ่ คืนกำไรให้ผู้หญิงอยากสวย ที่ต้องการให้ภายในฟิต firm เติมเต็มผิวพรรณสดใส ดูดีมีออร่าทำไมดาราและพริตตี้ยุคใหม่เลือกใช้ บี วัน และนี่คือคำยืนยันจากผู้ใช้ครับ
ผู้หญิงยุคใหม่ใช้ บี วัน เพิ่มความขาวเนียนสว่างใสดูดีมีออร่า ดูอย่างนิดหน่อยสิคะ
พี่เกดมีผิวพรรณสวยๆอย่างนี้นะคะ ตัวนี้เลยค่ะ บี วัน เยี่ยมที่สุดเลยค่ะ
ใครอยากจะมีผิวขาวสดใสแล้วก็มีออร่าแบบจ๋านะคะ ก็บีวันเลยค่ะจ๋าใช้ตัวนี้
พริตตี้รุ่นใหม่ใช้ บี วัน ค่ะ
ด่วนซื้อ บี วัน หนึ่งกล่อง ปกติราคา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ลดทันที เหลือ เก้าร้อย บาท ซื้อ บี วัน สาม กล่อง ปกติราคา สี่พันสามร้อยห้าสิบ บาท ลดทันที เหลือ สองพันห้าร้อย บาท ซื้อ บี วัน ห้ากล่อง ปกติราคา เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ บาท ลดทันที เหลือ สามพันหกร้อย บาท สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ เก้า สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม โทรเดี๋ยวนี้แค่ สี่สิบ สายแรกเท่านั้น
เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ย อินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ เอส เค เก้าเก้าเก้า ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หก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  ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หกหกเจ็ดเจ็ด